ต้องอยู่ภายใต้ ขาแม่บ้านอีกแล้วนี่ ส่งให้พี่ออมหน่อยส่งหน่อย <laughs> ท่านเมียดีจะตายโอ้ปกติก็เป็นอยู่แล้ว
อย่าให้เมียเหนื่อยเลย
ปกติก็เป็นอยู่แล้ว
อยากใช้เมียอยากใช้เมีย
ขอบคุณค่ะพี่มุกนี่ขอบคุณครับจุ๊บจุ๊บ
ขอบคุณค่ะ
บอกเลยว่าพี่ออมเนี่ยไม่ต้องทักเลยนะฮะ แชทสแปมประมาณพันแชทอะเปิดอ่านไม่หวาดไม่ไหว คือแม่บ้านเขาไม่รู้ว่าก่อนเมื่อก่อนมันมีแชทสแปมคือแชทไปแล้วมันถ้าไม่ได้เป็นเพื่อนมันจะไปอยู่ในบัญชีสแปมใช่ไหม นั่นแหละแม่บ้านเขาก็ไม่รู้เพราะมันจะไม่แจ้งเตือนเรื่องแชทสแปม แม่บ้านก็ดองไว้ประมาณเป็นพันแชทอะประมาณนั้นอะคือทั้งงงทั้งงานงานติดต่อมาอะไรติดต่อมา หายหมดคือไม่ได้ดูในแชทสแปมนะฮะ
สองพันแล้วตอนนี้ สองพันคน งานรีวิวสินค้าก็มา ไม่รู้ไม่รู้
สู้ๆนะคะ
อ่ะ
น้องแบร์ <laughs> พี่ไม่รู้ว่านสทมันคืออะไร
นักศึกษานอกระบบ
พี่ออมรับแอดหน่อยค่ะ
โอ้ยพี่จะบอกว่า
จะเป็น
คนที่คอยให้พี่รับไม่ไหวเนี่ย
ของพี่ออม พี่ออมจะเยอะของพี่ชี่นะคะว่าเพราะว่าเดิมทีอ่ะพี่ชี่ตอนแรกพี่ชี่มีมีเพื่อนแค่พันคนเอง แต่พี่ออมอ่ะพี่ดูนะนะคะพี่ไอ
ใครๆให้ออมรับแชทอะ
คือแล้ว
พี่ออมจะรับแชทคนที่เขาแบบช่วย support ออมเท่านั้นอะ
แม่บ้านเดิมทีเดิมทีจะบอกนะว่าเพื่อนแม่บ้านมีสี่ถึงห้าพันคน ตั้งแต่มี เอฟ ซี มาคือก็ไปไล่ลบออกอ่ะ <laughs> แล้วก็รับ เอฟ ซี
อืมลบออกเป็นพันคนเลยแล้วก็เอา เอฟ ซี เข้ามาแต่ว่าเราไม่ไหวแล้วนะที่จะต้องไปหาไล่ลบอีกเพราะว่าไม่ใช่ไม่ไหวนะแต่ไม่รู้ว่าเป็นเอฟ
เพราะว่าเป็น เอฟ ซีหมดแล้ว
ซีหรือว่าเป็นอะไรอ่ะอืม
เพราะว่าเป็น เอฟ ซี หมดแล้ว <laughs> รับ เอฟ ซี ยังไม่ได้
พอลบผิดใช่ไหมวันนั้นน่ะที่ลบผิดอ่ะลบไปห้าสิบคนหนูพี่ออมลบแอดหนูเอ้ยลบหนูเป็นเพื่อน ชิบหายแล้วเห็นไหมมันลบไม่ได้แล้วอ่ะ
คือตอนนี้ของพี่ชี่ก็เริ่มจะเต็มแล้วนะพี่ชี่ก็แตะสี่พันกว่าคนแล้วนะ
อยากอยาก
เดี๋ยวก็ต้องไปหาลบไอ้ที่ ส่วนมากพี่ชี่จะลบผู้ชายนะ <laughs> ส่วนมากจะลบผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้
อืมแทบแล้วแทบจะ ไม่มีผู้หญิงแล้วเฟซพี่เชียร์ ดูถึงเวลายังเดี๋ยวเขาไป stream ละอยู่ไลฟ์ต่อก็ได้นะ
ไล่ต่ออะไรเขาลงแล้วเขาขึ้นก่อนอยู่อะ
เขาจะไป stream
ป้าลงป้าลงกี่โมงเอ่ยลงแล้วครับแล้วก็จะขึ้นต่ออีกตีหนึ่งตีสอง คือเราจะให้ราชาแห่งรุ่นอรุณเขาขึ้นขึ้นมาครองตำแหน่งนะฮะช่วงดึกๆและก็อัศวินแห่งรัตติกาลถ้าหากไม่เกินตีสามเขาก็ยังอยู่ได้อัศวินน่าจะถึงตีสามก็เดี้ยงแล้วนะฮะแต่ราชาแห่งรุ่นอรุณเขาอยู่ยันเช้ากันนะคะทุกคน อย่าลบหนูนะ
อืม
ไม่ลบหรอก
ให้ราชาแห่งรุ่งอรุณที่ไม่หลับไม่นอนอยู่ดีกว่า
พี่จะลบพี่จำได้ว่า มาบ้าง
ส่วนเราเป็นอัศวินรัตติกาลก็คือนอนดึกแค่นั้นแล้วก็เราไปนอนดีกว่าคือพี่ออมจะ stream แค่สองชั่วโมงพอเดี๋ยวพี่ออมจะไปแล้วเนี่ย เหลือหนึ่งนาทีนะคะเดี๋ยวออมไปแล้วไปเจอกันที่ stream นะคะ
ฮ่า
มาอ่อน
ฮ่า
คุยไม่เคยคุยด้วยทั้งวันทั้งคืนคนบ้าอะไรนอนยี่สิบชั่วโมง
Good night พี่อามิชี Hey good night มาเลย
ที่รักตอแหล
โอเวอร์พาสโอเวอร์พาสเรียบร้อยแล้ว
เอาทุกคนส่งของขวัญให้ออมมี่หน่อยครับ ทุกคนส่งของขวัญให้ออมมี่หน่อยครับเออ
อย่าทำร้ายชีเล
ดันเลยครับดันเลยครับดัน
ยได้เล ย
ให้มิดบอกเลยดันให้มิดงานนี้ต้องมีดันให้
ได้เลยอย่าทำร้ายพี่ชี
ด้วยพี่เบนโจ ดันให้มิด่นะ ดันเลยครับพี่เบนโจ ว่าแล้ว
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับพี่ไอ
ว่าแล้ว
ขอบคุณนะครับ เย้ ขอบคุณได้ครับอะไรวะเนี่ย
ไอ้
พี่เน่
อุ้ย
อ้าว
อุ้ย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 
พี่แม่ทำร้ายชีลงคอ
อุ้ย อ้า
เรียบร้อยแล้ว
ได้ข่าวว่าเมื่อคืนใครแพ้พี่เมย์ขอบคุณนะคะพี่เมย์เดียวขอบคุณ
แพ้แล้ว
ค่ะ
เอออะอะ ดิฉันเป็นทาสในจิตค่ะ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ยเออเออเออ
พี่เบนโจขอบคุณนะคะขอรักขึ้นกลับมาขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกคนเลย เป็นอะไรอ่ะ
เป็นต้องไม่เป็นไรร้านล้างจานล้างจานสิบวันจิ๊บจิ๊บ
ได้ข่าวว่าต้องรับใช้เมียสิบวัน
ยูบอกว่าล้างจานแต่เขาดีลกับยูว่าถ้าหากว่าเขาชนะยูต้องทำตามใจชอบ เขา
โอ้โห ไม่ใช่แหละ
เออนั่น ใช่ใช่
เปลี่ยนไปหมดเลยโอ้โห
โอเคล้างจาน
พอแพ้นี่คำพูดนี่เปลี่ยนหมดเลย
ใช่ล้างจานพี่มูก็ ปะโท
สวัสดีครับก็พี่เมย์ของออมก็ number one อ่ะรู้จักปะพี่เมย์พี่เบนโจอ่ะพี่รักแท้อืมขอบคุณค่ะ
โอ้ ไม่เป็นไรพี่ไอซ์เขาส่งถึงบ้านไง
พี่เบนโจพี่รักแท้แล้วก็
เดี๋ยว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 
ในราชวงศ์นะคะ
ขอบคุณนะคะพี่ไอซ์
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่ เดี๋ยวพี่มุกยังไม่ได้เปย์ออมเลยนะยูดูดิอันดับที่สองของยูเป็นพี่มุกนะแล้วก็พี่น้อย แล้วก็ฉันเกิดในราชวงศ์นะเออ
รู้งี้เติมเติมช่วยตัวเองดีกว่าสักสามร้อย
จำไว้จำไว้จำไว้ อย่าอย่ามาเล่นอย่ามาเล่นกับคนที่มียุทธใหญ่ๆอย่างพี่น้องอืม
ได้
อืม
ได้เดี๋ยวล้างจานที่แตกทั้งบ้านเลย
อ๋อกำลังไหลโอ้กำลังไหลโอ้ยทำไมมันน่าเศร้าอย่างนี้วะ
พี่พี่กดถูกไม่แพ้อะ
คนครับเหลือหนึ่ง
พี่พี่มุกเหมือนพี่เมยเลย
เหมือนพี่เมย์เลย เออ จริงๆนะเหมือนพี่เมย์เลย
ไม่ทันแล้วเหรอพี่ไม่ทันแล้วพี่เบนโจต้องพูดเลย
พี่เป็นเจอ
โคตรแก่อะ โอเคค่ะ แบบเป็นน้ำตาไม่ว่าบ้านป่าน้ำตาแป๊บนึง <sighs> ไม่เป็นไรครับวันนี้ก็โอ้ยจริงๆแล้วจริงๆมันเป็น พี เค Day นะวัน
ปาดน้ำตาเหรอปาดน้ำตาเหรอไหนไหนปาดน้ำตาดูดิ
พรุ่งนี้แข่งใหม่ได้พรุ่งนี้แข่งใหม่เดี๋ยวเอาอย่างอื่นมาแข่ง หนูจะต้องเป็นใหญ่ให้ได้
พรุ่งนี้เอาปะ ใครใครแพ้โดนเขียนหน้าทั้งหน้าเดี๋ยวสั่งให้เขียนอะไรให้เขียนให้หมดเลยเอาปะ
ได้
เตรียมเตรียมปากกาด้วยทุกคนเป็นพยานให้นะถ้าใครแพ้โดนเขียนให้เขียนอะไรทั้งหน้าเดี๋ยวให้เขียนให้หมด
แล้วก็ถ้าใครแพ้กลับไป ต้องโดนแกล้ง โดยการขีดเขียนหน้า ด้วยเหมือนกัน
อุ้ยทุกคนคะเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งพันเพชรเอง ทุกคนคะเหลือหนึ่งพันเพชรเองช่วยช่วยกันนะคะหนูไม่กล้าลงเลยเนี่ย เดี๋ยวหนูเต้นยั่วก็ได้เผื่อหนูจะได้หนึ่งพัน <laughs> ดูหน้าดูหน้าดูหน้า สวัสดีค่ะสวัสดียุทธคนใหม่ด้วยนะคะเข้ามาแล้วฝากกดติดตามบีเจออมมี่ด้วยนะคะ ยั่วจังเลย
<clears throat>
อะไรนะเมื่อกี้ เออหนึ่งสองสาม
โอ้พี่เบนโจพี่เบนโจมันจะไม่เกิดขึ้นเลยถ้าชีชนะ โอ้พี่เบนโจพี่เอไม่มวยครับพรุ่งนี้มาช่วยชีหน่อยนะ คิดถึงยี่จังนี่ถึงไม่หมวยนะพรุ่งนี้มาช่วยชีหน่อยนะวันนี้ยี่แพ้ออมมี่เนี่ยชีต้อง
อ๋อไม่ต้องร้องไม่ต้องร้องไม่ต้องร้อง
ชีต้องล้างจานสิบวันนั่นแน่เออ
กูล้าง
ได้
ไม่พ้นเลยดูดิมันจะได้ล้างสิบวันมันร้องไห้จะตายห่าดูดิ
หนักที่สุด ไม่คือมันเสียดายในการโอในโอกาสที่เราจะต้องเป็นใหญ่ในบ้านไง มันเสียดายโอกาส คือคนไม่อยากเห็นชี่แกล้งแม่บ้านเหรอ
no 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 พรุ่งนี้อีกแบบหนึ่งยูเสียไปแล้วเขาจดเขาจดไว้นะว่ายูอะต้องโดนเขาใช้สิบวัน แล้วพรุ่งนี้เราก็จะเริ่มแบบใหม่ก็คือแบบว่าถ้าใครแพ้โดนเขียนหน้า
ใช่
แย่จังชีพี่ส่งให้ไม่ทันจริงๆนะ
ไม่ถ้าพรุ่งนี้ใครแพ้โดนเขียนหน้าแล้วถ้ากลับไทยคนคนนั้นก็ต้องโดนเขียนหน้าด้วยจะจดไว้
อี เอ้า ก็ได้ เอ้า ก็ได้
ได้แล้วทุกคนจะได้เห็นทุกคนทุกคนต้องช่วยชี่นะทุกคนต้องเห็นพ่อบ้านแกล้งแม่บ้านบ้างให้แต่พ่อบ้านโดนแกล้งอ่ะเสียใจ อืม
สิวหลุดเพราะเจลล้างหน้าเพียวรี่
อื ม
เกี่ยวกับการเกิดสิวลดความมัน
ไม่ต้องมาซดมาม่า
ยิ่งขึ้นถ้าใช้คู่กัน
<laughs> เสียใจ
ซนน้ำตาซนน้ำตา
แบบไปเท่านั้นชี่โอ้พี่เบนโจมันขาดกันแค่สามร้อยเอง <sighs>
ก็เรามีพี่เมย์ไง
มันขาดแค่สามร้อย หมันไส้อ้วนพี่มุกต้องเอาคืนแล้วแหละพี่มุกต้องเห็นอ้วน
ดูยุทธของเราด้วย พี่เมย์มาก็คืออุ่นใจอ่ะพี่เมย์มาก็คืออุ่นใจอ่ะ
ที่ ที่แก้บ้าง ทีมพ่อบ้านครับพรุ่งนี้เติมมาช่วยตั้งนะใช่ไหมทุกคน
พี่เมย์พี่เมย์อยากให้ออมแพ้นะคะพี่เมย์พี่โอ
ไม่ต้องเลยหน้ามันไส้มาก
พี่เมย์ค่ะพี่โอค่ะถ้ายอมแพ้ออมร้องไห้จริงด้วย
พรุ่งนี้น้องชี่ต้องชนะใช่ไหมคะที่รักแท้
พี่เวนโจค่ะ อย่าให้ออมแพ้นะคะนะคะนะคะ นะ พี่รักแท้ พี่รักแท้พรุ่งนี้น้องชีต้องชนะ
พี่หมวยพี่หมวยมาช้าไปอ่ะแค่สามร้อยคอยอ่ะสามร้อยคอยยี่ก็ได้เป็นใหญ่สิบวันน่ะ
พี่รักแท้
เนี่ยที่เป็นทาสอีกแล้วสิบวัน <laughs> ปกติก็เป็นทาสอยู่แล้ว เป็นทาสอีกแล้ว แทนที่กลับไปจะได้เป็นราชา
โอเคพรุ่งนี้ เขาให้ยูใหญ่ก็ได้
เจอกัน เจอกัน
เขาจะยอมก้มหัวให้ยู <laughs> สิบวัน
เดี๋ยว ถ้าถ้าพรุ่งนี้ชี่น้องชี่ชนะก็เสมอกันนะ
เสมออะไรไม่เกี่ยว
คือคือชี่ไม่ต้องเป็นทาสใช่ไหมถ้าชี่คือถ้าพรุ่งนี้ชี่ชนะชี่ไม่ต้องเป็นทาสใช่ไหมโอเคได้ครับดีล ดีลถ้าชี่ชนะ ชี่จะไม่เป็นทาสและพรุ่งนี้ถ้าใครชนะคนแพ้ก็ต้องวาดเขียนหน้าด้วย
โอ้ไม่โคตร <laughs> ไม่โคตรเสียเปรียบไม่เกี่ยวค่ะไม่เกี่ยววันนี้เขาชนะเขามีสิทธิ์
ชี่คิดว่าจะชนะไหมชี่คิดว่าชี่ต้องชนะพรุ่งนี้ ถ้าไม่ชนะเติมเติมแม่ง <laughs> เดี๋ยวบอกหัวสังพี่หนูยืมคอยได้ปะ
เติมเองเหรอเติมเองเหรอ คิดว่าใครจะเงินถึงกว่ากันเนี่ยเขามีห้าร้อยติดในบัญชีที่รักจะหาทำ
เออ
อยู่อย่ามาทำกับคนที่ไม่
ถ้าถ้า ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้ ถ้าพรุ่งนี้เขาชนะ
เอ้ยพี่อะไรนะพี่แบบฉันเกิดใน
ทุกอย่างเป็นโมฆะ
อะไรนั้น
พี่ไอซ์สวัสดีครับโอ้โหยังจำพี่ไอซ์ไม่ได้อีก
ขอบคุณนะ ไม่ ก็พี่ไอดูตั้งชื่อดิ โอเค
โอเคค่ะ
พรุ่งนี้ยูชนะก็ได้
พรุ่งนี้
ยอมให้หนึ่งวัน
พรุ่งนี้ถ้าใครชนะเสมอกันค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปแล้วนะ ทุกคนค่ะออมขอตัวด้วยนะคะ
พี่แจ๊ ไปดูแม่บ้านที่ใน stream กันนะคะ
พรุ่งนี้นะคะพรุ่งนี้นะ
เดี๋ยวอ้อมจำเมียเก็บคนนี้ได้
พรุ่งนี้ทุกคน
<laughs> เดี๋ยวอ้อมจะจำเมียเก็บคนนี้ได้ใช่ไหม
พรุ่งนี้ทุกคนไม่ต้องส่งของขวัญให้ออมนะคะ
เจอกันนะคะ บ๊ายบายเราต้องทำให้เขารู้ โอเคค่ะบ๊ายบาย รักนะคะ บ๊าย
จุ๊บใครอ่ะ ไหนเอ่ยดิ
บอกรักอยู่ ทุกวันไม่ใช่เรื่องจริง ฉันคงเป็นคนธรรมดาเธอเลยไม่ม อืม
พรุ่งนี้เขาให้ยูชนะนะเขาจะบอกยูทุกคนให้ส่งของขวัญ
เอ้ย <laughs> ไม่ต้องเลยพรุ่งนี้ถ้าพรุ่งนี้ถ้าอยู่แพ้เท่ากับเท่าเดิมแต่ถ้าพรุ่งนี้แพ้จะเป็นตาตัดสินด้วยว่า จะโดนเขียนหน้าไหม
อ่ะมันคุ้มไหมเนี่ย
คุ้มโอเคครับบ๊ายบายบ๊ายบายกัน บ๊ายบายขอบคุณนะคะพี่ไอซ์ขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะ
ไม่คุ้มจะเล่นเหรอ <laughs> เขาไม่เคยขายของขาดทุนนะเว้ยบอกเลย
ก็ลองดูดิก็ลองดูดิถ้ามันจะกวนส้นตีนขนาดนี้มันมันลองให้เมีย ลองลองให้เมียใช้เล่นๆที่บ้านปะ
เดี๋ยวเจอพรุ่งนี้เอ้ยเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอ
ลอง ลอง
ขิงไว้ก่อนขิงไว้ก่อน
ลองปะล่ะ ได้ ดูกันพี่เคสวัสดีค่ะพี่เคขอบคุณ
บ๊ายบายไปแล้วนะแบตเขาเขาเหลือเก้าเปอร์เซ็นต์บ๊ายบาย
มากค่ะขอบคุณทุกคนนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะทุกคนที่ไปก่อนนะรักนะคะบ๊ายบาย
พี่ขอบคุณค่ะ ไปแล้วนะพรุ่งนี้อย่าให้ออแพ้เด็ดขาดนะทุกคนอย่านะ ยอมยอมสามีมาเยอะแล้วไม่อยากให้สามี พรุ่งนี้ไลน์กี่ทุ่มประมาณเวลาเดิมค่ะพรุ่งนี้เวลาเดิม อืมอย่าให้ยอมแพ้นะ <laughs> ไม่รู้อีกฝั่งหนึ่งก็น่าจะจะจะพูดต่ออีกแหละดูดูท่าดูท่าอืมหลับหลับไอ้ดำด้วยนะครับครับ ไปบอกป้าดีไหมนะโอ้ยไม่เป็นไรไม่ต้องบอกหรอกอืมเดี๋ยวหมามีไปแล้ว ไม่ได้ไม่ได้ห้ามแพ้เราทำมาตลอดแล้วอะเราทำมาตลอดแล้วอะอยากอยากเราอยากใช้เขาให้เต็มที่บ้างอะไรอย่างเงี้ย เขาจะมาใช้เราเมียว รักแท้
วันนั้นของเดือนกลิ่น
โอเคบ๊ายบายค่ะคืนนี้ฝันดีนะคะขอบคุณค่ะ
พร้อมบุก ต้องผ้าอนามัย Laurier Natural Anti-Bac มหัศจรรย์ธรรมชาติ ลดกลิ่นอับ